ตอนนี้เรากำลังจะออกไปกินข้าวข้างนอกเป็นเวลา2 ทุ่ม ตะกี้เห็น มีตลาดขายอาหารอยู่ข้างนอกฮะแต่ว่าจะพาไปดูตรงนั้นว่าข้างในตลาดจะมีอะไรอย่างก่อน เดินทางมา2 วันเริ่มจะหมดแห้งกันละ ไอ้คนจะไปตลาดนี่กับโอ้โหจะพาไปไหนโอ้โหเนี่ยไอ้เนี่ย
รู้เรื่อง รู้เรื่องไปกันเลยแล้วเดี๋ยวนี้
อันนี้กูรู้จะพาไปไหนครับอันนี้
ตีหม้อ
ไป ตลาดปิดไป ตลาดเกือบปิดแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ แต่ตลาดเกือบปิดแล้วฮะ มาพิษขาดข้างในตลาดมีแต่ร้านกับแกม ผมมีร้านกับข้าวเลย พิษขาดข้างในมีแต่คนกินเหล้า เดี๋ยวไปหาร้านใหม่ เดี๋ยวตอนนี้
ดีเดิม
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวไปหาร้านใหม่ ตอนนี้ ข้างในตลาดตอนแรกคิดว่าจะเข้ามากินในตลาด แต่ เป็นพวกกับแก้มอ่ะ <laughs> มันบ่มีร้านกับข้าวมีแต่ร้านกับแก้ม ตอนนี้ก็หาร้านใหม่ก่อนฮะ เดินไปหาร้านก่อน โอ้ my god รู้สึกว่าจะหลงทางกัน หาร้านเข้ายังไม่เจอเตือ
นี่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 
เออ นี่ไง ในที่สุดก็ถึงแล้ว บอกว่าตอนนี้3 ทุ่มเขาจะเปิดให้กิน โอเคตอนนี้เขาก็ มาหาร้านกับข้าวก่อน มาแรงที่เขาเคยมาละแต่บอกว่า จะกิน จะหาอย่างกินได้ก็เพราะว่าตอนนี้กฎหมายเขาบ่ให้ไปกิน หลัง3 ทุ่มเขาบ่ให้กินข้าวในร้านนะฮะ ร้านประจำร้านไก่ทอด ร้านประจำอยู่ที่ตลาด ทงแดมุน นะครับ สุดจัดในย่านนี้แล้ว ถ้าใครอยากมากินไก่ทอดร้านนี้ก็ อยู่ที่ประตู 5นะครับ อันนี้เพื่อนเกาหลีเขาอยากทักทาย เมื่อกี้เป็นจังหวะที่ พูดวางกล้องพอดีเลย ร้านนี้เป็นไงพ่อ
อร่อยครับผม
สุดจัดในย่านนี้แล้ว
สุดจัดในย่านทงแดมุนแล้วครับ
ร้านประจำนะฮะ
มากิน เมื่อใดบ่เคยผิดหวังครับ หนังไก่กรอบ
ตอนนี้ร้านอาหารทุกตีหลัง3 ทุ่มเขาจะมาให้ ในร้าน เขาจะให้แบบซื้อแล้วไปกินข้างนอกกันนะครับ ก็เลยต้องมาซื้อร้านไก่นี่แล้วก็ต้องปิกไปกินที่โรงแรมเหมือนเดิม ได้แล้วครับได้ไปที่เรียบร้อยแล้ว สุดยอดเลย
ยังไม่ได้กิน
สุดท้ายมาก็ได้ซื้อไก่ <laughs> ซื้อไก่มาคนละ มาซื้อไก่มา3 ตัว ว่าจะไปกินข้าวไม่ได้ไปกินสักคำร้านค้าปิดหมด ตอนนี้เป็นช่วงโควิดนะฮะ หากินอย่างก็ลำบากเพราะว่าหลัง3 ทุ่มเขาจะปิดร้านหมด ก็เลยต้องได้ซื้ออย่างไปกินที่ห้อง นี่ฮะ อันนี้บรรยากาศตอน3 ทุ่ม ปิดหมดเลย เงียบกริบ บ่มีที่ไหนเปิดเลยฮะ ต้องรีบเข้าไปโรงแรมก่อน กลัวไก่จะเย็น <laughs> กลัวไก่เย็นไก่เย็นแล้วจะกินมาล้ำต้องรีบก่อน เรียบร้อยครับไก่ อาหารนักเดินทาง มีแค่นี้ครับ วันนี้ก็มีไก่ฮะ แล้วมี ไอ้อันนี้เขาฮ้องว่าไตไก่เนาะแล้วก็กุ้งทอดฮะ แค่นี้ครับ <coughs> เป็นอาหารนักเดินทางคืนนี้หาติกินมาได้แล้ว ไก่เจ้านี่อร่อยที่สุดในย่านนี่นะครับ มาอย่างที่ผมว่าข้างก่อน มาก็ ร้านออกประตู5นะฮะ บะพาด ต้องร้านนี้แล้วไก่ทอดเจ้านี่เท่านั้น กุ้งฮะอันนี้กุ้ง อื้อหือ กุ้งนี่ซื้อกินครั้งแรก แป้งเยอะไปหน่อย
ไก่อร่อย
ไก่อร่อย
ไก่อร่อยกว่า
อยากกินกุ้ง
<laughs> กุ้งบะล้ำ
กุ้งเคยกินครั้งแรกเหมือนกัน
ว่า ว่าแล้วร้านนี้มันมีดีกับไก่อย่างอื่นบะล้ำ
เนี่ยไอ้นี่ทำไมเหรอ
ตั้งตรงจิต
ไอ้อย่างกึ๋น
กึ๋น
กินไตไก่ อันนี้ก็อร่อย อันนี้นะครับ
กึ๋น
อันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน
คุณอยากฉลาดคุณต้องกินกึ๋น
สัตว์ไป
มันทุยอ่ะทุยจิ้มกันไป
ไอ้นี่มันกับปะอู้อย่างครับ มันซัดอย่างเดียวครับ
ถึงเวลาส่งปากมา เดี๋ยวไก่เย็น
ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะฮะไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ วันนี้ขออนุญาตกินข้าวนะครับ สวัสดีครับ